สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CookieRun Tower of Adventure ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความสามารถหนึ่งในเกมนี้นะครับที่หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับหรือว่ามองข้ามสิ่งนี้ไปนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
และความสามารถที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับก็คือการขยาย buff นั่นเองนะครับการขยาย buff ของเกมนี้นะครับไม่ใช่เป็นการยืดระยะเวลาของ buff นะครับแต่ว่ามันคือการเพิ่มประสิทธิภาพของ buff นะครับไม่ว่าตัวละครนั้นจะ buff อะไรนะครับเขาก็จะสามารถขยายได้ด้วยความสามารถขยาย buff ยกตัวอย่างง่ายๆคุกกี้สุดฮิตอย่าง Rockstar ที่มี buff Attack นะครับอ่าถ้าเราใส่ขยาย buff เยอะๆ ไอ้ buff Attack นั้นเนี่ยมันจะยิ่งโหดขึ้นนะครับอ่าให้เพื่อนๆมาอ่านตรงขยาย buff ตรงนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าการขยาย buff เนี่ยจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ skill buff ถัดไปที่สร้างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันเพิ่มความเสียหายนะครับตรงนี้เนี่ยล้วนเป็นการขยาย buff หมดนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ skill ท่าไม้ตายของตัว Rockstar เนี่ยมันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะต้องใส่ขยาย buff เยอะๆเพื่อให้เวลามันใช้ท่าไม้ตายปุ๊บเนี่ย buff มันจะได้แบบแรงมากๆอ่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ้าวแล้วทีนี้การขยาย buff หาได้จากไหนบ้างนะครับต้องบอกเลยว่ามันก็มีหลายอย่างอ่ะอย่างแรกเลยคืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นะครับถ้าเป็นของสีม่วงเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีอย่างเช่นหมวกตัวเอกงานปาร์ตี้เนี่ยก็จะมี skill เฉพาะในการขยาย buff นะครับหรือว่าจะเป็นกางเกงนี่ก็จะมีการขยาย buff ได้นะครับหรือศักยภาพที่ใส่เข้าไปในอุปกรณ์ก็สามารถหาพวกขยาย buff ได้นะครับแต่ว่าศักยภาพเนี่ยก็จะหาได้แค่สองส่วนนะครับก็คือจะเป็นส่วนกางเกงกับส่วนเสื้อนะครับที่จะมีความสามารถของการขยาย buff นะครับตัวอาวุธกับตัวหมวกเนี่ยจะไม่มีศักยภาพในการขยาย buff นั่นเองนะครับอ่าหรือบางที่อาจจะมาจาก artifact นะครับอย่างเช่น artifact ประจำตัวของ Cookie Rockstar นะครับก็มีเห็นไหมครับเพลงโฟกนะครับที่สามารถขยาย buff ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรืออาจจะเป็นพวกอาวุธครับอ่าอย่าง Rockstar เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าอาวุธของเขาเนี่ยจะสามารถขยาย buff ให้เขาได้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่านั่นหมายความว่าใครที่มีไอกีตาร์ไฟฟ้าอันนี้นะครับแล้วมี Rockstar เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น Rockstar ที่ buff ได้แรงมากๆนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเอ้ยไอการขยาย buff เนี่ยมันจะเพิ่มอะไรยังไงบ้างนะครับโดยที่วันนี้ผมจะใช้คุกกี้กล้าหาญเนี่ยเป็นตัวโจมตีหลักๆเลยละกันนะครับผมเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยไม่เยอะมากแล้วก็ damage ค่อนข้างนิ่งนะครับผมอ่ะโอเคมาดูครับก่อน buff นะครับอันนี้นะฮะคุกกี้กล้าหาญนะครับตีคิไปแปดร้อยเลยเหรอโอ้สามร้อยยี่สิบสองครับนี่สามร้อยยี่สิบสองตีธรรมดาสามร้อยยี่สิบสองคิห้าร้อยสามสิบสามครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมสามร้อยยี่สิบสอง damage ค่อนข้างนิ่งครับ อ่า damage ค่อนข้างนิ่งนะครับอ่าสี่แปดแปด ห้าสามสาม สามสองสองนะครับอ่าถ้าเรา buff ครับ ถ้าเรา buff ตีธรรมดาเท่าไหร่ครับห้าร้อยสิบเลยนะครับเห็นไหมฮะอ่า buff ห้าร้อยสิบนะครับห้าร้อยสิบรัวๆเห็นไหมห้าร้อยสิบอ่ามันไม่ติดคีย์ให้ผมเลยนะครับแปดสามแปดนะครับอ่าแล้วก็ออกจาก buff ปุ๊บเหลือสามสองสองนะครับเหมือนเดิมนะฮะอ่าอันนี้คือ Rockstar ที่ยังไม่ได้ใส่การขยาย buff นะครับเพื่อนๆจำเลขเอาไว้นะครับและเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของขยาย buff ไปใส่ให้ Rockstar นะครับอ่าเข้ามาที่ด่านเดิมเลยนะครับแล้วก็ไปที่ Rockstar นะครับใส่ของให้ Rockstar กันหน่อยนะครับเราจะใส่หมวกไปก่อนนะครับนี่หมวกขยาย buff นะครับแล้วก็เสื้อที่มีขยาย buff ตรงนี้นะครับแล้วก็กางเกงที่มีการขยาย buff นะครับรวมแล้วนะครับจากเดิมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเราใส่ของขยาย buff มาแล้วนะครับทีนี้เราไปลุยกันใหม่นะครับอ่าเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับว่าคุกกี้กล้าหาญตีไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูนะครับผมว่าคุกกี้กล้าหาญเนี่ยจะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับด้วยการแค่ใส่ของขยาย buff ให้กับตัว Rockstar นะครับอ่ะ โอเคมาเข้า phase บอสลิงเลยนะครับ ตีธรรมดาก่อนอ่ะสามสองสองเหมือนเดิมนะครับอ่ะสี่แปดแปดอ่ะดูใหม่สามสองสองโอเคตีดอกแรกมันแรงนะครับนี่สามสองสองเหมือนเดิมนะครับทีนี้ buff เลยครับผมปึ๊บตีเท่าไหร่ครับ ห้าเจ็ดสามครับเห็นไหมครับผมว่า damage ขึ้นมานะ damage ขึ้นมานะครับอ่าเนี่ยให้เพื่อนๆลองเนี่ยคิไปเก้าร้อยกว่าเมื่อกี้เก้าร้อยสี่สิบหกจากตอนแรกแปดร้อยกว่านะครับเนี่ยห้าสามสามนะติดคิอันนี้คือหมด buff ละนะครับอันนี้คือตัวที่ damage น้อยนะ damage แค่หลักร้อยนะครับมันก็เพิ่มมาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแต่เพื่อนๆลองจินตนาการถึงแบบตัวละครอย่าง Dark Choco นะครับหรือว่าอ่าครีมโซดาที่ดาวเยอะๆทำ damage ได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย อ่ามันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะเข้าไปอีกนะครับนี่อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามันกินกล้วยครบนี่มันก็จะเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งนะนี่ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสามรัวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่าการขยาย buff นะครับก็จะมีผลนะครับทำให้การ buff ของแต่ละตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น main เป็นตัว support หรือว่าตัว buff แบบคุกกี้ Rockstar หรือว่าคุกกี้ในอนาคตที่สามารถ buff ได้ในเรื่องของเลือดโจมตีหรือป้องกันหรือความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำว่าให้หา option ที่เป็นพวกขยาย buff เอาไว้เยอะๆนะครับก็จะช่วยได้มากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการทำเรื่องของขยาย buff เนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการขยาย buff นั่นเองนะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆกับการที่คุณไปเล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วสามารถขยาย buff ให้เพื่อนได้เยอะนะครับอย่างไอ้การ์ดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราดวงดีติดไอ้ขยาย buff เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับแล้วเวลาเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะทำให้เพิ่ม Attack ให้เพื่อนได้เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการขยาย buff นั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับก็เข้ามาสอบถามกันใน live stream ของผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับกับ CookieRun Tower of Adventure นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปเกมนี้ต่อไปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ